ส่ง10กล่องฮะนี่ เยอะเลยยังเยอะเลย เพราะว่าออเดอร์มันค้างมาตั้งเมื่อวานคือ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยไปสอนหนังสือ ชาวดอยนะฮะชาวกะเหรี่ยงที่ สังขละบุรีกาญจนบุรี โหเดินทางจากกรุงเทพไปเนี่ย6ชั่วโมงเลย นะ6ชั่วโมงแล้วก็ขึ้นดอยอีกชั่วโมงครึ่งนะฮะ ก็เลยปิดร้านไปวันหนึ่ง แล้วก็พอวันที่2ที่อยู่ที่นั่นก็เปิดร้าน แล้วลูกค้าก็สั่งมาก็เลยส่งวันเนี้ย เท่ากับว่าส่งช้าให้ลูกค้าไป วันหนึ่ง นะฮะ แต่เดี๋ยววันนี้ต้องไปส่งละเพราะว่าจะ4 โมงละทั้งหมดก็เลยได้มา11ออเดอร์เลยนะ ส่งเอง10กล่องส่งออนไลน์ไปละ1ตอนที่อยู่ที่ กาญจนบุรีก็มีลูกค้าสั่งออนไลน์มานะในสินค้าที่เรา ส่งได้ นะครับ ก็ให้ dr.jel ส่งไป นะก็ เหมือนว่าจะได้5 3 หรือ 4 หรือ 5 ออเดอร์เนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะ วันนี้ก็มาส่ง11กล่องก็เป็นของเมื่อวานด้วยแล้วก็ของวันนี้ด้วยโอเคไปกัน ส่งของเยอะขนาดนี้ JNT Shopee ครับ ชึบชึบชึบ หมดแล้วขอบคุณครับ เรียบร้อยส่งของเสร็จแล้ว